มูนา อัล ซารูณีย์ กลับมาเมืองไทยรับความอบอุ่นล้นหลาม ภาพความอบอุ่นของครอบครัวมูนา อัล ซารูณีย์ ที่ปัจจุบันเธออาศัยอยู่กับสามีอภิมหาเศรษฐีแห่งดูไบ อาเหม็ด นู อัล ซารูณี อยู่ที่ดูไบ และลูกๆ ซาร่า และอดิล ซึ่งตอนนี้ต่างก็มีครอบครัวกันไป จนมีหลานให้เธอครองตำแหน่งทั้งคุณย่าคุณยายไปซะแล้ว แต่ระยะหลังช่วงสถานการณ์โควิด-19 เธอไม่ได้มาเมืองไทยเลยเกือบ 3 ปีแล้ว และเมื่อสถานการณ์คลี่คลาย เธอจึงได้เดินทางมาเมืองไทยในช่วงวันแม่และวันเกิดของเธอพอดี งานนี้เราครอบครัวของลูกๆของเธอจึงได้มีโอกาสรวมตัวกันอีกครั้ง สร้างความอบอุ่นให้กับคุณแม่ยังสาวยังสวยเจ้าหญิงทะเลทรายคนนี้เป็นอย่างมาก